มาฟังคำ
เอ่อเมื่อกี้ขึ้นไปติดตามผลนะฮะทนายความผู้รับมอบอำนาจเขาติดต่อประสานมาว่าขอเลื่อนคดี เลื่อนการฟังคำสั่งคดีเนื่องจากป่วยเดี๋ยวก็จะเอาใบรับรองแพทย์มายื่น ตัวเขาก็คงมาไม่ได้เพราะป่วย
ตรงนี้เป็นเหตุให้รับฟังแล้วเลื่อนได้ไหมคะในเมื่อก็เลื่อนมาแล้วหลายครั้งเหมือนเดิม
อ่าคือวันนี้เนี่ยถึงแม้ถึงแม้เขาไม่เลื่อนเนี่ยเมื่อสักครู่อัยการขึ้นไปติดตามไอ้ผลคำสั่งทางคดีนะฮะก็ไม่ปรากฏว่าทางท่านอัยการสูงสุดมีคำสั่งมาให้ฟ้องคดีไปก่อนหรือยังไงอย่างที่เคยเรียนน้องๆ
ค่ะค่ะ
ก็ก็ผลก็ก็ไม่แตกต่าง
ค่ะ
นะฮะก็เลื่อนไปผู้บังคับบัญชาให้เลื่อนไปประมาณ วันที่สองกันยา
ค่ะ
เวลาสิบนาฬิกาเพราะว่าคดีที่เคยเรียนว่าจะขาดอายุความข้อหาหนึ่งคือสามกันยา นะฮะถ้าเกิดช่วงนี้พนักงานสอบสวนส่งผลการสอบสวนเพิ่มเติมมาก่อนเอ่อเราก็จะรีบทบทวนเอ่อความเห็นทางคดีแล้วก็กราบเรียนเสนอท่านอัยการสูงสุด ถ้าทันสามกันยาก็จะได้ไม่ขาดอายุความแต่ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่าน
ความเห็นที่จะสั่งฟ้องนี่ถึง
เอาตอนนี้ตอนนี้ยังยังตอบไม่ได้นะฮะเพราะว่ายังไม่ถือว่ายังไม่ถึงที่สุดอย่างที่เคยเรียนครั้งที่แล้วเสนอข่าวครั้งที่แล้วว่าเออท่านอัยการสูงสุดมีบัญชาให้สอบสวนเพิ่มเติมก็สอบสวนเพิ่มเติมก่อนแล้วก็ผลสอบสวนเพิ่มเติมมาแล้วเราก็ทางเราสำนักงานคดีอาญากรุงเทพใต้ก็จะทบทวนความเห็นทางคดีแล้วก็กราบเรียนเสนอท่านไปเพื่อให้ท่านมีคำสั่ง
ถ้าวันที่สองเขายังไม่มาอีกนะครับ ทีนี้ทางอัยการจะดำเนินการยังไงต่อ
เออหมายถึงผลสอบสวนเพิ่มเติมมาหรือยัง
ตัวตัวคุณบอสนะครับ ตัวคุณบอส
เออคืองี้ฮะเออเรียนงี้ เออตัวผู้ต้องหาเนี่ยขณะนี้คงมีความสำคัญเฉพาะที่จะมาปรากฏตัวต่อเมื่อเออคำสั่งทางคดีของท่านอัยการสูงสุดถึงที่สุดแล้วว่าจะเอายังไงถ้าจะยื่นฟ้องก็คือตัวเขาต้องมาถ้าไม่มาทางเราก็ต้องดำเนินการให้พนักงานสอบสวนออกหมายจับแล้วก็นำตัวมายื่นฟ้องแต่ถ้าผลทางคดียังไม่ยังไม่ถึงที่สุดก็คือตัวเขาถึงแม้ไม่มาก็ยังไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าเขาประกันตัวไงชั้นสอบสวนไม่เกินหกเดือนแล้วสัญญาประกันสิ้นสุดลงตั้งแต่ก่อนสำนวนถึงอัยการอีก